สวัสดีครับ ผมบิ๊กครับ
สวัสดีค่ะ ปิงค่ะ
ครับ วันนี้เราสองคนนะครับก็จะมาคุยเรื่อง DR นะครับว่ามีความน่าสนใจในการลงทุนยังไงนะครับ พร้อมกันนั้นเนี่ยตัว DR ที่เราเพิ่งออกไป เอส ไอ เอ สิบเก้า นะครับก็มีการรายงานผลการดำเนินงานออกมาที่สิงคโปร์นะครับแล้วก็สองคนจะมาแชร์กันนะครับ
ได้ค่ะ
ในตัวสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับเพิ่งรายงานผลการดำเนินงานในไตรมาสสอง สองห้าหกหกทับหกเจ็ด ออกมานะครับก็มีกำไรอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ด ล้านดอลลาร์สิงคโปร์นะครับตรงนี้อาจจะแผ่วลง สี่เปอร์เซ็นต์ quarter on quarter นะครับแต่ถ้าเทียบ year on year แล้วเนี่ยเติบโตสูงถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นอกจากนั้นนะครับถ้าเทียบกับคาดการณ์ของ Bloomberg Consensus เองนะครับยังออกมาสูงกว่าคาดการณ์ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่งนี้นะครับถูกผลักดันโดยรายได้ที่ยังเติบโตต่อเนื่อง ห้าเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter แล้วก็ สี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับโดยปัจจัยผลักดันนะครับถึงแม้ว่าในฝั่งของรายได้ผู้โดยสารของเขาเนี่ยอาจจะมีแผ่วลงมาบ้างนะครับแต่เขาเนี่ยมีการเพิ่มเส้นทางการบินนะครับเพิ่มเที่ยวบินนะครับแล้วก็ผลักดันการกำลังการให้บริการผู้โดยสารขึ้นมานะครับขณะเดียวกันเนี่ยในเชิงของการให้บริการของเขาเนี่ยหรือว่า load factor นะครับอัตราบรรทุกยังสูงถึง แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าเต็มลำกันเลยนะครับตรงนี้เนี่ยแหละทำให้ในฝั่งของรายได้เขาเติบโตได้ดีนะครับ ในฝั่งของต้นทุนกันบ้างเนี่ยเขาควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีนะครับทั้งต้นทุนที่เป็นเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็ต้นทุนในการบริหารจัดการตัว EBITDA margin ของเขาเนี่ยยังทรงตัวสูงถึง สามสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับถ้าเกิดเราดูรวบไปเลยในช่วงครึ่งปีแรกนะครับกำไรของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สิงคโปร์นะครับตรงนี้นับเป็นสถิติสูงสุดครั้งใหม่นะครับสำหรับผลการดำเนินงานครึ่งปีของเขาครับ แล้วก็ในเชิงของกำไรครึ่งปีแรกของเขานะครับจะคิดเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของคาดการณ์ Bloomberg Consensus ทั้งปีของเขานะครับเพราะงั้นในเชิงของประมาณการเนี้ยน่าจะยังทรงตัวอยู่ได้ในระดับนี้นะครับ พร้อมกันนั้นนะครับในตอนที่รายงานผลการดำเนินงานออกมาเขาก็มีการประกาศจ่ายปันผลที่ สิบ เซนต์สิงคโปร์ออกมาด้วยนะครับถ้าเกิดท่านเป็นผู้ลงทุนที่ถือตัว เอส ไอ เอ สิบเก้า นะครับท่านก็จะได้รับปันผลเช่นเดียวกันนะครับจะอยู่ที่ราวๆ ศูนย์จุดสองห้าแปดเก้า บาทต่อหุ้นนะครับตรงนี้ก็จะขึ้น เอ็กซ์ ดี ในวันที่ หก ธันวาคมนะครับสำหรับแนวโน้มผลการดำเนินงานของเขาหลังจากนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยในเชิงของกำไรเขาถือว่าอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งมากนะครับแนวโน้มถัดไปเนี่ยอาจจะทำได้เพียงทรงตัวนะครับหรือจะแผ่วลงไปนะครับสำหรับคาดการณ์กำไรในปีหน้านะครับอาจจะแผ่วลงไปสักราวๆ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดดูในเชิงของมูลค่าพื้นฐานของเขาเนี่ยกำไรที่ลดลงมาแล้วเนี่ย พี อี ก็ยังต่ำเพียง สิบสาม เท่านะครับถือว่าไม่แพงเลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยการจ่ายปันผลของเขายังสูงถึง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัจจุบัน Bloomberg Consensus นะครับมีการให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ เจ เจ็ดจุดหนึ่งสอง ดอลลาร์สิงคโปร์นะครับถ้าดูเป็น upside จากราคาหุ้นปัจจุบันจะอยู่ที่ราวๆ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมผลการดำเนินงานของสิงคโปร์แอร์ไลน์แล้วก็แนวโน้มในระยะถัดไปนะครับสำหรับในส่วนถัดจากนี้นะครับก็มาชมความน่าสนใจของการลงทุนใน DR กับน้องปิงได้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่บิ๊กค่ะหลังจากที่ฟังผลประกอบการไปแล้วนะคะ วันนี้ปิงจะมาพูดถึงข้อดีของการลงทุนใน DR ของ เอส ไอ เอ สิบเก้า นะคะ ที่มีการซื้อขายบนกระดานเซ็ตว่ามีข้อดีกว่าการซื้อขายโดยตรงในตลาดต่างประเทศอย่างไรค่ะ ข้อแรกคือ เอส ไอ เอ สิบเก้า เป็น DR ที่มีหุ้นอ้างอิงเป็นหุ้นสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์นะคะทำให้นักลงทุนสามารถลงทุนได้ในหุ้นที่ใหญ่ระดับโลกค่ะ แล้วก็ไม่ต้องซื้อขายผ่านกระดาน เอส จี เอ็กซ์ ค่ะ โดยการซื้อขายคือเป็นเงินบาทนะคะ ซึ่งทำให้ง่ายต่อการลงทุนค่ะ ข้อที่สองนะคะ นักลงทุนสามารถลงทุนได้ผ่านทางบัญชี Cash Cash Balance และที่น่าสนใจคือ Margin ค่ะ ซึ่งทำให้นักลงทุนสามารถเพิ่มศักยภาพในการลงทุนได้ โดยมีอัตรา ไอ เอ็ม อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นั่นหมายความว่าทำให้นักลงทุนสามารถลงทุนได้มากยิ่งขึ้น โดยใช้เงินทุนที่น้อยลงค่ะ ข้อที่สามคือ เอส ไอ เอ สิบเก้า มีความมั่นคงทางสภาพคล่องสูงค่ะ เนื่องจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าเป็นผู้ดูแลสภาพคล่องอย่างมืออาชีพค่ะ ในตอนที่ตลาดสิงคโปร์เปิดทำการนั้นจะมีการวาง bid offer อย่างเสถียรค่ะ ทำให้นักลงทุนสามารถซื้อขายได้อย่างราบรื่นและไม่สะดุดค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ในฐานะของ DR เอส ไอ เอ สิบเก้า ได้มอบโอกาสให้นักลงทุนได้เข้าถึงหุ้นที่เป็นหุ้นชั้นนำที่เป็นอุตสาหกรรมสายการบินค่ะ โดยให้บริการตั้งแต่แบบพรีเมียมจนถึงแบบ low cost ค่ะ ทำให้นักลงทุนได้ลงทุนในตลาดที่กว้างยิ่งขึ้น รวมถึงมีมูลค่า Market Cap อยู่ที่ ห้าแสนล้านบาทค่ะ ในข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ในเรื่องของปันผลค่ะ เปรียบเสมือนการที่นักลงทุนไปลงทุนในหุ้นของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์โดยตรงเลยค่ะ แล้วก็มีเสียภาษีอยู่ที่เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเหมือนกับการลงทุนในหุ้นของตลาดหลักทรัพย์ทั่วไปค่ะ ขอสรุปว่า เอส ไอ เอ สิบเก้า นะคะ ไม่เพียงแต่นำเสนอความสะดวกสบายในการลงทุนหุ้นชั้นนำระดับโลกของสายการบินนะคะ รวมไปถึงทำให้นักลงทุนลงทุนที่ง่ายและมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ หวังว่าข้อมูลที่ทางเรานำมาเสนอนะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจและการลงทุนของท่านค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ